คุณเคยประสบปัญหาเวลาเล่นเกมหรือทำงานอยู่บนหน้าจอคอมนานๆ แล้วมีอาการปวดตาแสบตาไหม ผมจึงมีแว่นมาแนะนำแว่น OPHTUS รุ่น Zero ตัวเลนส์จะเป็นเลนส์รุ่นใหม่เคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ช่วยปรับความคมชัดของภาพและยังช่วยเพิ่มความสบายตาในขณะมอง และทีเด็ดของรุ่นนี้จะเป็นขาแว่นที่บางที่สุดในโลก ใส่หูฟังทับก็จะไม่เจ็บหูใดๆ เหมาะกับคนที่ใส่หูฟัง gaming โดยเฉพาะ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปและอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด SnackGamer เพื่อลดทันที 100 บาทกันด้วยนะครับผม
ก็แค่เกมและถ้าใครไม่เคยลอง ผมอยากให้คุณลองดู ใช้ชีวิตไม่ต้องนอน คือน้องไปตามกู ใช้ชีวิตไปตามใจ เรื่องเอาเองไม่ฟังใคร
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft กันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนายขนมในรอบ 5 เดือนที่หายไปนะครับ <laughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับนะผมก็ได้กลับมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่หายสาบสูญแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับผมก็เรียกได้ว่าหายไปประมาณผมขอ อนุญาตพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการหายไปของผมนะครับ ก็ซึ่ง ผมได้หายไปเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งขอโทษจริงๆด้วยนะที่ไม่ได้บอกได้กล่าวทุกคนนะครับว่าผมหายไปไหนนะ ซึ่งผมหายไปเนี่ยที่หายไปเพราะว่าผมนะครับได้ทำการนะครับฝึกงานมานะครับเทอมหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่เหนื่อยล้ามากนะแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันไม่มีเวลาจริงๆนะครับกลับบ้านมาก็แบบเพลียมากนะครับ หลังจากแบบฝึกงานมาอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้กลับมาแล้วนะฮะซึ่งเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมจะมาทำการรีวิวการอัปเดตของ Minecraft นะเวอร์ชัน 1.6.200.55 นะครับ ซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าผมหายไปนี่มายันMinecraft อัปเดตเวอร์ชันขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งผมยอมรับตามตรงเลยนะว่าผมตามอัปเดต Minecraft ของมันไม่ทันนะครับ <laughs> นะครับ บางทีบางอันเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะครับ ซึ่งนะครับขออภัยด้วยนะที่ผมเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะทยอย เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
Okay.
ก็จะกลับมาทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ โอเคนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตเวอร์ชันนี้นะ มันบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรนะจริงๆไม่มีอะไรนะครับ นอกจากการแก้บั๊ก ในส่วนของต่างๆอะไรอย่างนี้นะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละอย่างกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มาอยู่ในโลกกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ การอัปเดตต่างๆในเวอร์ชันนี้กันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมบอกตรงนี้เลยว่า จริงๆแล้วนะครับ Minecraft ในเวอร์ชันนี้นะฮะมันอัปเดตมาตั้งแต่ 6 วันก่อนแล้วนะครับซึ่งผมเพิ่งมาอัพคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นการแก้บั๊กซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะที่เป็นการแก้บั๊กนะครับในเรื่องของ Pillager เนี่ยมันกลัวแสงแดดและมันหลบนะหรือมันซ่อนตัวหรือว่ามันหลบแสงแดดอะไรอย่างนี้นะซึ่งมันเป็นบั๊กหนึ่งนะครับในเวอร์ชันก่อนๆเลยนะครับซึ่ง เจ้าตัว Pillager นะครับเดี๋ยวผมขอ เสกนะครับเจ้าตัว Pillager ก่อนนะครับ
2,000 years later.
อยู่ไหนวะเนี่ย Pillager เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้เล่นนานนะครับหามันไม่เจอเลยนี่ นะครับซึ่ง Pillager ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัว หมู่บ้านซาเวตนะครับก็ จะเป็นตัวนี้นี่เองนะครับซึ่งเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับมีการบั๊กนะครับในเรื่องของการกลัวแสงแดดนะครับซึ่งปกติเนี่ย เจ้าตัว Pillager นะครับมันไม่กลัวแสงแดดเลยนะครับซึ่งเวอร์ชันก่อนๆนะครับที่มันเป็นบั๊กอยู่เนี่ยจะกลัวแสงแดดหรือว่าหลบแสงแดดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็จะไม่บั๊กแบบนั้นแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับมาดูการแก้บั๊กส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ การแก้บั๊กอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอู้แหลกนะ <laughs> การแก้บั๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เสียงนะครับใน Minecraft มันหายนะครับถ้า Minecraft เกิดการค้างหรือว่าการหลุดออกจากเกมอะไรอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้ากลับมาใหม่เนี่ยเสียงมันก็จะหายอะไรแบบนี้นะซึ่ง ในการอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นการอัปเดตมาเพื่อแก้บั๊กในเรื่องของเสียงที่มันหายไปนะครับในเมื่อเราที่แบบ คอมเอ้ยไม่ใช่คอมมือถือนะถ้ามือถือค้างหรือว่าหลุดเกมอะไรแบบนี้พอกลับเข้ามาใหม่นะครับเสียงมันก็จะไม่บั๊กอีกแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็บั๊กอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ เจ้าตัวเกม Minecraft นะครับมันเป็นแนวตั้งจนเกินไปนะครับการเข้าเกมออกเกมเยอะนะครับทำให้ Minecraft เนี่ยมัน เรียกได้ว่าปรับแนวนอนแนวตั้งไม่ทันอะไรแบบนี้นะซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับมันจะ ลดน้อยลงนะครับมันจะมีน้อยลงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องส่วนของการแก้บั๊กในเวอร์ชันนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับและการแก้บั๊กอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของ RTX นะครับเวลาเราบินไปรอบๆแบบนี้นะครับ สำหรับเวอร์ชันก่อนๆนะครับที่เจอบั๊กอะไรแบบนี้ซึ่ง บั๊กนั้นอะเวลาเราบินรอบๆตาม map อะไรแบบนี้มันจะมีอาการแบบ lag ไม่ก็กระตุกประมาณนี้นะครับซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของอัตรา frame rate นะครับที่ทำให้ ลื่นขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเราสามารถบินแบบนี้โดยที่ ไม่กระตุกหรือว่ากระตุกลดลงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะลดส่วนของ การกระตุกหรือว่าการ lag อะไรประมาณนี้ได้นะเอ้ยเจอหมู่บ้านด้วยนะครับ โอเคนะครับ ในการแก้บั๊กอันต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ UI นะครับต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการแก้บั๊กในเรื่องของ UI โดยรวมๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมจะไม่พูดเยอะนะครับ จะแก้บั๊กในเรื่องของ UI ต่างๆ อะไรประมาณนี้ละกันเนาะ ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมขาดตกบกพร่องหรือว่าอันไหนที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่ง จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะผมก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมี คลิป ที่ ผมทำนะครับเกี่ยวกับ Command Block นะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมลง Command Block อยู่หรือเปล่านะครับ ชอบกันอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่า Add on นะ หรืออาจจะสนใจ Add on พวก Add on พวก mod อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ มาบอกกันได้นะครับว่าอยากดูคลิปอะไรกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมผมนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม